สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุขคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ประมาณ ห้าโมงกับ สิบหก นาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วันพฤหัสวันที่ห้าพี่น้อง เกือบบ่ ค่าเวียกค่างานพี่น้องเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้นะ เอ้า คือบ่มีผัก อ้าโพดโพ คือจะว่าเราเอาผักให้อยู่อยู่ไส ห้าโมง <laughs> ยามมันค่ำยามยันเบิดแสงตะเว็นเพราะเราบ่มีดอกไฟ ดอกไฟดอกมันมัน มันบ่สว่างพี่น้อง อยู่ในบ้านทางในบ้านทางในเรือนผัดมีหลานสาวเพิ่นมาอยู่กรรมมาอยู่ไฟ เพิ่นอยู่นาเพิ่นก็มาอยู่นี่ มาอยู่ไฟ อยู่แล้วเพิ่นก็ อยู่ครบ สิบมื้อสิบห้ามื้อเพิ่นก็เมืออยู่เรือนเพิ่น ผักพี่น้องหลายๆ มาแต่ซื้อ <laughs> มาแต่ซื้ออันนี้แหละ แบ้พะไลชนกันออกปุดมาหูยบุญแต่บ่เหยียบโลดนาตาลีพี่น้อง นางเปลี่ยนนางย้ายครัวใหม่อึกกระทึกน้องลืมหน้าลืมหลังไปเอาบ่วงอีกก่อน ย้ายครัวใหม่เด้เพราะว่า อัน หลานมาเอามาได้ลูกก็เลยย้ายมาทางพี่ ย้ายมาร้านกาแฟพี่ ย้ายมา หากบ่ได้ทำดอกย้ายมาไว้ซื่อ ป๊าดโถแซ่บขนาด สิเบิดบ่พี่น้อง อืม แต่แม่นนะแซ่บ น้ำตก อือฮึ หือ เด้อกินข้าวเด้อ
เอาเลย
คนเกิดวันจันทร์นี่เว้าหยัง เฮาเว้าหยังแล้วคนบ่อยากบ่อยากศรัทธานะพี่น้องเนาะ คนบ่อยาก <laughs> คนบ่คนบ่อยากมั่นบ่อยากมั่นใจ คนบ่มีความมั่นใจกับเฮา เฉพาะนาตาลี แบบว่าเฮานั่น คือจั่ง คือจั่งบ่มีความหมายหั้นนะ ไผก็ช่าง นับแต่หมู่ นับแต่หมู่ เบิดนั่นแหละ เบิดซุคน เบิดอะ เบิด คนเกิด เออ คนเกิดปีชวด คนเกิดปีชวด อยากยากพี่น้องอยากมีปมด้อยเกิดวันจันทร์น่ะ คนบ่อยาก คนบ่อยากบ่อยากมีความสัมพันธ์กับเราหั้นนะ เว้าให้ฟังซื่อๆ แบบบ่มีคนจริงจังหั้นนะ อื้อ ว่าซั้นแหละ บัดยุบน้อยก็ได้น้อย บัดยุบหลายก็หลายนี่คิดโลดพี่น้อง อืม มาพี่น้องผักน่ะรากมาเป็นต้นเลย ตั้งแต่ทำ ทำงานอยู่กรุงเทพ เฮ็ดโรงงานแว่น แทนบักพริก เวลาเลิกงานแล้ว <coughs> เวลาเลิกงานแล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งก็คนลาวนี่แหละ เราน่ะบ่ได้ไปทางใด เพราะว่า ในต่อหน้า ต่อหน้าโรงแว่นนั่นผัดมีร้านก๋วยเตี๋ยว คนอั่นพม่าขายแซ่บแซ่บ เลาก็ซื้อกินนะผู้สาวคนนั้นเลาเป็นผู้ ผู้สาวเนาะ อืม นะ นาตาลีไปกินบ่แล้ว ไปซื้อพู้น ไปซื้ออั่นข้าวเหนียวพู้น กินแล้วแล้วก็หนังตาโยดหลับตาซึมๆ มันข้าวเหนียวเนาะมันอืด เพิ่นใช้เนื้อได้ ถุงยาง ขออนุญาตเด้อกินคีบไม้นี่บ่เป็น ปานใดก็ว่า คีบบ่เป็น คือเด็กน้อยกิน ที่แรกบ่เคยกินเผลอบ่เคยกินอันนั้นครับบ่เคยกินก๋วยเตี๋ยวนำหมู่จักเทื่อ คนรุ่นเก่าพี่น้องเอ้ยกินบ่เป็น คนโบราณ โธ่ อย่าไปประมาทคนโบราณเด้อ แซ่บเด้ อืมเนื้อจะบัดเราต้มจนเปื่อยเลยพี่น้อง ไม่เปื่อย ปากจะบักกว้างกับปากงัวน้อย เพิ่นสิอยู่ไผเบิดมื้อเบิดคืนนะ กินบ่เป็นมันกินยาก กินน้ำร้อนแล้วก็ไปอาบน้ำ อาบ อาบน้ำร้อนแล้วขึ้นมาย่างไฟอยู่เตียง อย่างแรกมันกินน้ำร้อน กินร้อนแล้วก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำร้อนนั่นแหละ อาบน้ำอุ่น พี่น้องเอ้ยแขวห่างกินหยังกะคาแขว จิ้มลายแต่ยังน้อยน่ะจิ้มลาย เพิ่นก็แถมกะปินำ เค็มเด้ อะไรพุด หักแต่เนื้อเรานี่นุ่มขนาด ซี้นงัวเนื้องัว นาตาลีกินเพอเลย กินอันก๋วยเตี๋ยวแต่กินผักบ่เป็น คันคือป่นคือหยังน่ะกินได้ อืมกว่าตอนเนื้อเราให้นะ โอ้โหยุงจะมากินคักกินแน่แท้อีนะ อื้อหือ ก้นแดงจึงคืงอยู่ นาตาลีว่านึกว่าอัน นึกว่าอีหยังนึกว่ากางเกงมัดนึกว่ามัน นึกว่าอีหยังมาคันน่ะนะ ป๊าดเสียดายเด้อก้นแดงจึงคืงอยู่ ปากได้สิเป็นไข้ยุง โอ้ย กินคักกินนี่มันก็ซ้ำดูดมันก็ซ้ำดูดเอาเลือดไปตรวจแล้วพี่น้องเต็มมัน แดงจึงคืงอยู่ โอ้ย ไปแล้วค่ะพี่น้องพี่หน้าพบกันใหม่ขอบคุณคุณละลายพี่น้อง สวัสดีจ้า